เวกัสจะว่าวไหมคะ
One, two, three, come on!
Come on, come on.
ไปนี่ถ้าเราจะเข้าได้อะ
เอามาตั้งให้กลางนี่แหละ
ถึงแล้ว นี่คือ
เอาที่มาตั้งให้กลางมันเข่าละ
คนไหนเพิ่นเตะ
ทุ่งปอเทืองบ้านหนอง
ไปหน้าว่าเป็นนั่นน่ะ ไปขึ้นไปหน้าพุ่น
เข้าไปเลยเนาะ อ๋อเจ้า
นี่เนาะ สี่กันละ ไปได้ถ่ายป้ายนะ
พรุ่งนี้เนาะ
บ้านน้องสมณะ
นี่แถวที่ไหน มันกำลังบาง ยังสังเกตบ้าง
อะไรเขาเรียกว่าดอกอะไรนะลูก
มันคือเปล่า
ดอกอะไรนะแม่
ปอเทืองค่ะ
ดอกปอเทือง
มันเยอะมากอ่ะ เขาหนีแก
สวยจังเลยเนาะ กำลังหาที่จอดรถกันอยู่นะครับ
ตามเปล่า
<laughs> แน่ใจหรือเปล่า เข้าไปได้จริงหรือเปล่า
ถ่ายเหมือนนั่นพีเวดดิ้งแบบถ่ายนางมันค่ารถกว่าตามมา
โอ้โหว้า
มันต้องเอารถเปิดหลังคาเว้ย
เยอะ เยอะ
ไปยืน
รถที่กูแท็กซี่ก็ได้เนาะ
หนอ
อู้นู่นไงเขาจอดรถกันตรงนู้นนี่
โอ้
นี่ไงอ๋อที่เขาจัดงาน ข้างนอกก็ได้
สวยกว่าเปล่า
ที่นี่เขาจะมีงานอะไรนะจัดงานอะไรนะคะ
วันดินโลก
วันดินโลก
โลกเลยนะ
มันต้องถ่ายที่จริงมันต้องถ่ายตั้งหนาพุทธมาเพราะมันหย่อนซ้อนเนาะหย่อนแสงหย่อนแสง
ก็หนูนั่งป๊าป๊าลูก
มันไส้ คนบางคน
แม่ก็บอกเขา
ตัวป๊าป๊า
ป้าจะรับได้ยังไง
แม่ก็บอก
ไว้
อ้าวลงไปเลยลูก
ใครรับใครรับ
ไป ให้ป๊าป๊าลงก่อน เราอยู่ที่ไหนนะคะ ทุ่งปอเทือง อ้าวลง เวกัสจะว่าวไหมคะ
พี่กัดเซลฟี่หน่อย
สวัสดีท่านผู้ชมก่อน
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้หนูอยู่ที่ไหนคะ
มีเก้าอี้ไว้ไปวางข้างใน
ทุ่งปอเทือง
ที่จอเฟือง
คือใหญ่มาก
แต้มด้วยดอก
ตัวใหญ่มาก
สวยมาก
สวยมาก
ค่ะรีวิวให้ดูหน่อยค่ะ ชอบไหมลูก
ใช่
มันพอหนูเห็นครั้งแรกมันเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ว้าวยังไงคะ
มันยอดมาก
มีเสียงด้วย
เขามาในห้องนี่ก็ต้นี่
ไปชมกันบอกให้ผู้ชมดิ
ไปชมกัน
เข้าไปแหละ
ค่ะ
เอาไปเลยชมกันมาถ่ายรูปกัน
ไปเลย
เวลา
มาจะผ่าน
โอ้ มีคนมาเที่ยวเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
มาเลยค่ะลูกแล
ไหน
อ๋อหายใหญ่ หายใหญ่
คนมันว่าหนูยืนมีแดด
กันมา
หน้าบูมยาในของแดดเลยนะอะไรใครจะถ่ายเข้าไปเลย
มาแล่ลูกมาแล่มาแล่
เร็ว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  ทำไมอ่ะ
กล้ามาย่าอุ้ม
โอ้ยหนักไหมคะ
ดอกใครดอกมัน
ไหนมาอุ้มกระตกไว้กัน
โอ้โห
ไปกันนู่น
สี่สาวทูนอิน
ว้าว
ถือ
ไกลจ้ะ
เอามือออกสิ
เล็บ
จ้า
ห้องนี่
ห้องเต็ม
ได้อยู่แล้ว
ครับ
ดำมาบอก
เอาเฮ้ เย้ บ๊ายบาย
เย้